วันนี้นะครับผมจะมา reaction Gatling อัน Unlimited ล่าสุดยอดกอควบคุมเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย
เรากลับมาอยู่ใน mod Hybrid นะครับที่อัปเดตมาใหม่ ครั้งที่แล้วที่เล่นไปเนี่ยเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ตัวซีซีให้หน่อย
แล้วก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้เพิ่งมีอัปเดตมาเมื่อไม่กี่วันเป็น สองจุดหก อันนี้คือล่าสุดนะครับ แต่ว่าเซฟยังใช้ได้นะครับ คือเซฟมันต่อเนื่องกัน
โอเค
ก็โอเค ที่เห็นมาที่มีมาใหม่เนี่ยคืออันนี้ครับ
เป็นเกมที่เขารวมมาให้เลยนะครับ
เป็นเจ้าตัวนี้ เห็นเขาเรียกกันว่าเป็น Ultimate
ปิดอันนี้ดีกว่าได้เห็นชัดๆกว่า
Ultimate Hero Gatling อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โชคดีนะครับที่มือถือเราเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมในการแปลภาษาแบบ
อ่าฮะ
เราสามารถส่องที่จอได้เลย เมื่อกี้ลองนั่งอ่านดูเนี่ยเหมือนกับว่าตัวนี้เราต้องปลดล็อกจากโหมด
เจ็ดสิบ
Adventure ทั้งหมดก่อน ไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะ
อ่าฮะ
น่าจะต้องเล่นเคลียร์ให้หมดก่อนถึงจะได้ตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ เนี่ยฮะขวามือตัวนี้
อือฮะ
ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้นะฮะคือเราสามารถใช้
อ่า
gem ตรงนี้ มาอัปเกรดเขาได้ด้วยนะครับ คือตัวเขาเองก็น่าจะเก่งอยู่แล้ว
อ่ะ
แต่ว่าเพิ่มพลังได้อีกนะครับ
อ่าฮะ
mod นี้มันสุดยอดจริง ๆ อัปเกรดได้
อ่า
เมื่อกี้ผมเผลอกดไป กดแล้วก็เผลอมากดตรงนี้อีก พอลองแปลดูแปลว่า reset นะ reset ก็เลยคืน gem กลับมาแล้วหักไปสี่นะครับ ใช้ ยี่สิบ gem ในการอัปเกรด
อือฮะ
คือเจ้าตัวนี้ยังใช้ในด่านอื่นไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องปลดล็อกจากอันนี้หรือเปล่า
อ่าฮะ
Adventure ทั้งหมด เล่นผ่านให้หมดหรือเปล่า นี่คือด่านเพิ่มเติมนะ
อ่า
มันโอ้โหมีเยอะมาก ด่านหลักยังเล่นไม่หมดเลยครับ
อ่าฮะ
พืชยังไม่ครบเลย เพิ่งจะได้แค่นี้ แต่เมื่อกี้ลองนั่งดูเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีตรงนี้ที่เล่นได้
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเป็นการปลดล็อกเลยหรือเปล่า
อืม พูดแปลก
เนี่ยฮะมีด่านของเขาเองนะครับหนึ่งด่าน โอ้โหซอมบี้
ๆอ่ะ
<laughs> มาทั้งหมู่บ้านเลย อ่า ในพื้นที่ให้เลือก ไม่เห็นมีเลย นี่อยู่ตรงนี้ครับ
อือฮึ
เจ้าฮีโร่ของเรา
โอ้ ทำได้แต่ว่าดิ
แล้ว สายมือก็มีตรงนี้ด้วยอีก อ๋อ มี skill ให้ใช้
อืม
แล้วพันหนึ่งนี่คืออะไรอ่ะหนึ่งพันคือเออเออเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งเบอร์เกอร์มาก่อนเบอร์เกอร์
อ่ามันเป็นมานานะ แต่คิดว่าไม่เป็นอะไร
อ๋อเดี๋ยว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 นะ
เดี๋ยว
<laughs> ผมกดบังคับได้ คือที่เห็นตัวอย่างมาเนี่ย ผมนึกว่าเขาเคลื่อนที่เอง
อือฮะ
โอ้โอ้รถระเบิดไปเลยรถ เราบังคับได้
โคตรโกงเลยเหี้ย
อืม นี่เลื่อนได้หมดเลยฮะ แล้วจำเป็นต้องปลูกตัวอื่นอีกไหมเนี่ย พันหนึ่งนี่คืออะไรเลือดหรือเปล่า ลองคิดดูหน่อยสิ อ๋อเลือดจริงด้วยครับ
อือฮึ
เอช พี เขา แล้วก็มี skill อยู่สามท่า
อืมโคตรโกง
ดูท่าทางแล้วตัวอื่นไม่ต้องปลูกก็ได้มั้ง แค่นี้ก็น่าจะพอ เออ ทีนี้เต็มจอเลยมองไม่เห็นเลย
อ่าเหี้ยโคตรโกง
ใช้ปุ่มลูกศรปกติเลยนะฮะ เคลื่อนที่เปลี่ยนช่องได้
What
เดินหน้าถอยหลังได้ มี skill มาแล้ว
What the hell ปล้นแล้วติดไฟแต่ว่าไม่ติดน้ำแข็ง
ใช้เลยดีไหม อันแรกคือ
ด้วยเหี้ยโอ้โคตรโกง
อ๋อยิงเยอะขึ้น
โคตรโกงเลยตัวเหี้ยเลยวะ
แค่นี้เองเหรอโอ้ย cooldown นานนะ นาทีกว่า
ใช่
อันที่สองคือ
What ใช่กูลาโคตรดัง
อ๋อยิง ยิงกระจาย
อ่าไม่เห็นเลย
ยิงกระจายมากขึ้น ยิงเยอะขึ้น
อ่าอันที่สามคือ
หมดแล้วเหรอ ยังยังยังยิงได้อยู่ ยังยิงกระจายอยู่โอเคต้องหลบฮะต้องหลบ โดนกระสุนไม่ได้
โอเคพี่เกมมันตายละ
อือฮึเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว กลับมาเหมือนเดิมโอ้โหต้นไม้เรา
อือฮะ แล้ว
อุตส่าห์ปลูก ได้เลยนายฟีดก่อน อืมอันนี้มา อันนี้ไป โอ้ต้องใช้ตัวอื่นช่วยอยู่ดี อ๋อถ้าเกิดผ่านตัวเขากลายเป็นน้ำแข็งด้วยฮะกระสุน นี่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 กลายเป็นน้ำแข็งไฟด้วย เอออย่าเลื่อนไปไกลอย่าเลื่อนไปไกลอันนี้คืออะไร
อ่ะฮะ
ท่าที่สามคือ คืออะไรอะ
บับเบิ้ลแต่ว่าเฉียงๆมั้ง
มองไม่เห็น ไม่ทันแล้วครับ
เหี้ยเลย
ไม่ทันแล้วครับข้างบน
โคตรยากเลยบทหาเลย
อันนี้มา เออ
อืมแล้วก็
อือฮึ
อ่ะฮะ แต่ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะอัน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ก็ผิดยาว
มีแม่มดด้วย
ก็พูดเดี๋ยวให้ผมเล่นเกมอะไรบอกได้เลยนะครับ
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
บอกคือคอมเมนต์มาเลยนะครับขอให้
เลือดเหลืออยู่เจ็ดร้อย ยิงอันนี้ไป
ขอให้กดติดตามกดตามถ้าเกิดชอบกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดทุกอย่างครับ
เออยิงเยอะขึ้น โอ้โห นี่ขนาดตัวเก่งนะแต่ซอมบี้ยากมาก ซอมบี้แข็งแกร่งมาก S tier มายิงแรงขึ้นกระจาย
อ่าฮะ
เออ ข้างล่างตรงนี้โครงกระดูกโครงกระดูก อือฮึ มีอะไรใช้ได้อีกบ้าง ฟีดหน่อยฟีด อืม ตัวยิงมา
อืมโคตรเลยว่ะโคตรฮาเลย
น้ำแข็งฟีดไปฟีดไป กูดาวนานนะเห็ด
ยากนะนี่ยากนะครับทุกคน
wave ที่หนึ่งครับเพิ่งจะ wave ที่หนึ่ง
อืม
ต้องใช้เชอรี่แล้วรถมา
อืมฝั่งนี้
อืม
บด
โอ้โหรถ
ระเบิดไปตะวัน
รถแทบไม่ยุบไม่ขยับเลย
โอ้ยใช่
อ่าช้อมช้อมกัดได้ไหมช้อมช้อมกัดได้รถเพิ่งจะระเบิด อืม
อ่าอ่าฮะ
อันนี้ไป
โอ้ my god โคตรทำโคตรยากเลย
skill ที่สามคืออะไรอะไม่เห็น
เยอะเลยแต่ว่าเออยากเลย
ดูไม่ออก มีอีกไหมระเบิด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 
ดีนะ แบบเยี่ยมก่อน
cherry bomb ไม่ทัน
อ่ะฮะ
cherry bomb อะไรโอ้โหรถแล้วไปบังอย่างนี้มองไม่เห็นเลย
อือฮึ
<laughs> มองไม่เห็นเลยครับจะกดยังไงเนี่ยอันนี้มาช้อมงับไปก่อน เลือดเหลือสามร้อย
จากเรื่องหนึ่ง
โอ้ยข้างล่างก็มาอีก
เออ ที่นี่มันใส่
โอ้โหเต็มเต็ม อ่าไปแล้วครับ
ได้ละ
แล้วก็รอ cooldown เหรอ
อืม
รอ cooldown ถึงจะเกิดใหม่โอ้ยากมาก
อืม
นี่ตัวยิงคือปัญหาเลยครับ
อืม
อ๋อแต่ว่าเจ้าบีนไม่โดนเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ เจ้าบีนไม่โดนแฮะ
ก็แบบโคตรยากเลยค่ะ
ซันบีนไม่โดน
รู้สึกโคตรยากเลย
No
อืม
เราต้องวางวอลนัทกันให้ด้วย
อืม อืมโดก็เยอะละ
กันให้พืชเรา แบบนี้ เรามีอันนี้อยู่นะฮะอันนี้ผมลืมใช้เมื่อกี้เป็นหนามที่เจาะยางรถได้
เออ เฮ้ย
ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวลองดู ปลูกอันนี้ไปด้วยระเบิด
โคตรโกงเจาะยางรถได้
Brains ต้องแยกประสาทให้ได้นะฮะ เราต้องควบคุมตัวนู้นแล้วก็บังคับตัวนี้แล้วก็หยิบพืชมาวาง รถมารถมาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมานี่ เจาะได้ไหมยาง เออเจาะได้ยางรั่วไป เออ ต้องเริ่มวางตัวยิงแล้วครับ ช้อมช้อมมาช้อม
อ่าฮะ
ช้อมไม่ใช่ตัวยิงแต่ช้อมมาช่วยด้วย เห็ดกลับใจเห็ดกลับใจ
เป็นกับใจที่กลายเป็นคนดีแล้วมันก็กลายเป็นไททันเลยเลย
เอ้ยข้างล่าง
โคตรโกง
ยิงไป อือฮึ อืม
มันเลือดเขาจะเต็มอยู่
น้ำแข็งหน่อยตรงนี้ กระโดดทุบไป อันนี้ตัวยิงมา พืชเรายังไม่เยอะอะ แต่เอาเท่าที่ได้แล้วกัน
เออ
ช่วยกันหน่อย อือฮึ
โอเค
อืมโดนระเบิดไป อันนี้น้ำแข็งมา อันนี้ก็ปลูกใหม่เลยครับ
อืม
ไม้ไม้ไม้
อ่าฮะ
ข้างล่างกั้นไว้ข้างล่างกั้นไว้ ตัวยิงมาช่วยหน่อย รถมาอีกหนามไป
โอเค
อันนี้วางไม้ไปก่อน
น้ำทุเรียน
อืม
แต่ตายเลยนะครับพอรถไปเหยียบปุ๊บไม่ตาย
โอ้โอเค พอได้อยู่รอบนี้
โอเค
วางตัวยิงไปหน่อย
ถ้าเกิดมันซ้อนถ้าเรา
เตรียมระเบิดเอาไว้เตรียมเอาไว้เตรียมเอาไว้
ทำไมเห็นเขาไม่เอาไปไว้หลังรถแล้วก็ยิงเลย
อือฮึ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เจาะยางรถไปเจาะยางรถไปอันนี้ใช้ได้ดีแฮะ
เอออย่างรถ
แล้วก็ระเบิดอันนี้ซะ
โกงนะ ที่ร้อยห้าสิบ
โอเค เก็บตังมาเก็บตังมา
ระเบิดเชอรี่น่าจะดีนะครับ
กลับตัวกลับใจซะอันนี้ระเบิดซะ โอ้ไม่กินทุบทิ้งเลย <laughs> อันนี้ไป ฟีดหน่อย เออโอ้ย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 เริ่มมากันเยอะเริ่มมากันเยอะ อ่าช้อมช้อมช้อม ต้องน้ำแข็งแล้วล่ะน้ำแข็งเร็ว
วันนี้คือเวฟที่หนึ่งแล้วนะครับ
น้ำแข็ง เออ ลงไป อือฮึ ตัวยิงมาเพียบเลย โอ้ยตัวยิงตัวยิงตัวยิงนี่ตัวปัญหาเลยฮะ ไปโดนด้วยอันนี้ไปพลิกแล้วกัน ไม่งั้นพืชหมด
นะฮะ
อืมเรียบร้อย
เรียบ
อันนี้ปลูกไม้ไปก่อนโอ้ยังมีมาอีกตัวยิง เอาหนามไปก่อน skill มา skill skill ลืมเลย ลงมาข้างล่างมาข้างล่าง skill ใช้หมดเลย เออ เออเต็มเต็ม อืม
อ่าฮะแล้ว
ตอนนี้ดักไปยางรถ โอเค
หนูมันจะทำลายยางรถที่โกงนะครับ
กันไว้กันไว้
แม่ง
แล้วก็มีอะไรอีกแตงโมมา
รถโคตรเลือดโคตรหนาโดนทีเดียวก็ตายเลยครับ
ฟีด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 กระโดดฟีดกระโดดฟีด อือ
ทีนี้จะลำบาก
โอ้ซอมบี้คือแบบแข็งแกร่งมาก เกราะอย่างหนา โอ้ยข้างบนอีก
โอ้โหจะโคตรยากเลยนะครับโอ้โห
อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ระเบิด เออ
แล้วแบบไปครั้งเนี่ยโอ้โหไม่เห็นโอเค
ยังอยู่ยังอยู่ สองตัวสามตัวข้างบน
คือ
โอ้ยงานเข้าเออระเบิดพริกอยู่ไหนระเบิดพริก
หัวจะระเบิด
ยัง cooldown ไม่เสร็จฮะอย่างนาน หิวไหมกินหน่อย โอ้น้ำแข็งมา
เหี้ย
เอออะไรร่วง อะไรระเบิด
อะไรเกินเลยนะแล้วซอมบี้ไม่ตายด้วยนะ
อือ อือ
ไอ ไอที่มันมันจะเกินโดนไอ
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
ไอแข็งแล้วแข็ง ใส่เกินนะ
แต่ละอย่าง cooldown ไม่ทันแล้วเนี่ย เออช้อมมาช้อมช้อมช้อม อันนี้ไปเชอรี่ เออ อ๋อ
โคตรยากเลยอ่ะ คือมันเขาทำแล้วแต่ว่ามันไม่เกิดแล้วก็
ต้องเก็บทานตะวันไว้จำเป็นที่สุด อันนี้รถโอ้โหไม่มีที่วาง
มันยากด้วย
เออ โอ้โห
รถไม่แตก
ว่าจะไปสู้ได้ยังไง <laughs> พืชเก่งก็จริงแต่ไม่ไหวครับ
เขาเริ่มทำลายเลนแล้วครับคือพวกซอมบี้
ซอมบี้อย่างโหด อันนี้ดักดักรถไปดักรถไป อืม
ยางแตกนะครับยางแตก
อ่าระเบิดไม่มีแล้วนะ ระเบิดมองไม่เห็นเนี่ยอันนี้ขับใจหน่อย เออไปแล้วแถวหนึ่งครับ
อือฮะ
หลุดไปแล้วฮะ เชอรี่เชอรี่ อ่ะฮะ ข้างล่าง
พังละเลนหนึ่ง
นี่คือ wave ยังไม่มานะ wave สุดท้าย โอเค อ่า ข้างล่างมายิงหน่อยข้างล่าง จัดการไปเลยโอ้โห
โอ้เขาให้ซอมบี้หลุดไปก็ได้เนาะ
ว่าจะรอดไหมเนี่ย อืม
ไอ้เรื่องสุดท้ายอ่ะแล้วเขาค่อยไป
อืม
เออแรงแค่แถวสุดท้ายครับแถวนี้พอ
โอเคล้มไป น้ำแข็งมา
คิดว่านะ
ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือแล้วฮะทีนี้ก็ลุยอย่างเดียวครับ เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน เออ
อ่ะ
ช้อมจัดการหน่อย อือฮึ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีก เอาหนามกั้นไว้
อืม
ระเบิดเชอรี่ อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ระเบิดพลิกตรงนี้ ข้างล่างยิงไปอีกนิดเดียว
โอเค เยี่ยม
อีกนิดเดียว
เขาจะชนะแล้วเขาต้องฆ่าไมเคิลแจ็คสันหวัง
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วเหลืออีกสามสี่ตัวตรงนี้
ไมเคิลแจ็คสันเรียกโคตรมา
<laughs> วางไปเลยอันไหนวางได้วางไปก่อนเลยกั้นก่อน
อืม
อืมอันนี้ยิงมา
ทำไมเขาไม่ใช้ระเบิด
ช้อมช้อมช้อม เห็ดกับใจ
คือเขาคิดไป
ตัวเดียวตัวเดียว เย
เย้้
ชนะซะงั้น
โอเค โคดูเหมือนว่าโคตรยากเลยนะครับ
<laughs> ชนะได้ไง ปลดล็อกเลยไหมอ่ะ
อืม
เอายังมีอีกเหรอ ผมว่าต้องไปปลดล็อกพืชก่อนครับ
อืม
<laughs> มีมีซอมบี้หลับด้วย
อืม
<laughs> ซอมบี้หลับแล้วอันนี้เป็นเจ้าทอนัทที่แบบเป็นร่างน้ำแข็ง
โคตรตลกเลย อืม
ไม่มีรถ
อือฮะ
ไม่มีรถมีแต่ตัวยิงแล้วก็มีตัวที่เป็นเกราะ
อืม
อันนี้หน่อยครับ กระโดดทับหน่อย ช้อมมาช้อม
บูมแล้วก็ตายแล้วก็แช่แข็งขึ้นกระดาษมัน
<laughs> ซอมบี้นอนมา
เพื่ออะไรวะ
ชอบมากเลยอะ
ซอมบี้นอนอยู่
เหมือนขี้เกียจไงก็ไม่รู้โอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ หลุดไปแล้วกั้นไว้ก่อน จนได้
เหมือนว่าซอมบี้พวกที่เขาหัวเป็นน้ำแข็งเนี่ยเขาจะไม่โดนแช่แข็งนะ
อืม อ่าโอ้บอสมา กระสุนหน่อย
เออ
เออ อ๋อเป็นซอมบี้ที่เหยียบเราได้เหยียบพืชเราได้ วอนัทวอนัทวอนัทไม่ทันแล้ววอนัท
นี่อะไรวะไอ้ก้อนน้ำแข็งนั้น
โอ้โห บอสเขาก็เดินลงมาได้
อะไรวะเลนพล
ข้างบนมีน้ำแข็งกิ้งไปอีก
เลยแล้วคือวางขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อน้ำแข็งคือทับหมดเลยไม่เหลือ
อืม
โอ้โหด่านยากจริง
What น้ำแข็งมันทับบ้านด้วย
<laughs> ไปแล้วครับพืชเรา
น้ำแข็งทะลุบ้าน
<laughs> โอ้ยากจริงอันนี้
What the fuck
มันไม่ใช่แบบวางธรรมดาแล้วอ่ะมันต้องคอยหลบกระสุนเขาด้วยอ่ะเยอะมาก
เชื่อ
แล้วก็ทับได้อะไรได้อีกเต็มไปหมดเลยฮะ
อันนี้คือยากนะ อืม
นี่ขนาดทับบอสนะยังไม่โดนเลย
อืมโคตรลำบากเลยนะครับ
ไม่เหลือครับไม่รอด
โอเคจบคลิปแค่นี้ครับ
หาน้ำแข็งหน่อย
บ๊ายบาย
เดินมาเลยเดินมาเลย